และนี่คือสีหน้าของคุณเมื่อเพิ่งเติมฟีฟ่าไปวันแรกของกิจกรรม ก่อนที่วันต่อมานั้นจะมีโปรโมชั่นแลกเชล กูละเงิดคัก และนี่คือของแถมจากกิจกรรมโปรโมชั่นแลกเชลเติมไปทั้งหมด 3,000 บาท แล้วก็ไม่วายที่จะเอา cash เนี่ยมาเติมตรงนี้นะซึ่งรอบก่อนเนี่ยผมลืมเติมไปเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจัดเลยเพราะว่าของรางวัลเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวจัดไปแพ็กเกจ300แบบเบิ่มๆนี่ได้มา500แต้ม โอ้เลเวล16เลยทีเดียว รับของทั้งหมดเลยแล้วกัน นี่มีการ์ดเช่าบวก8แล้วก็พวกชุด รวมไปถึงการ์ดลุ้นบวก5การ์ดเงินนะใครที่เป็นสายฟรีกึ่งๆสายเติมนิดหน่อยเนี่ยก็ตรงนี้ของเยอะดี ก็แนะนำนะเอาละกิจกรรม Nostalgia Spin ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ก็บอกในเพจไว้ว่าจะมาไลฟ์ให้ดูแต่ก็ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าผมตื่นเช้าเกินไปก็จะมาทำเป็นคลิปแล้วกันก็เดี๋ยวลุยให้หมดกระดานนะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเนี่ย300,000 cash มีอยู่5ช่องลุยกันเลย 7,000 cash ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ไงบวก5ลุยต่อครับ 13,000โอ้โหลุ้นบวก8โอ้โหจะเป็น3ถึง8นะน่าจะยากอยู่ครับใบนี้ขอเป็น Nostalgia บวก5นี่ไง <laughs> ได้ละ ดีสุดก็น่าจะพุทกัดบวก5แล้วนะใบนี้ถือว่าเป็นอะไรตีบวกชั้นดีเลย ตรงนี้ก็มี นี่การ์ดแถมนะ เอาละเหลือ2ช่องสุดท้าย <laughs> 5ถึง7ผมว่าแล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เอาละ ก็จัดซะเต็มโควต้าเลย เดี๋ยวค่อยไปเปิดกันไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จัดแพ็คลอยกระทงด้วยแล้วกันมีลุ้นบวก8นะเผื่อจะดวงดีกับเขาและสุดท้ายนี่เลยกิจกรรมเดี๋ยวแคสอยู่ประมาณ 1,300 ก็จัดเลยแล้วกัน พอดีว่ามีโปรเจกต์นะลาสันบวก5อยู่ ถ้าเกิดว่าไม่เล่นกิจกรรมก็คงจะไม่มีการ์ดที่จะเอาไว้ตีบวกนะไปอย่างไวเลยแล้วกัน4ดวง1ดวง เค็มเหมือนเดิมแม่งเอ้ยไม่ได้ต่างจากกันเดิมเลย โอ้โห10ดวง ให้อะไรกูวะเนี่ย โอ้โหลุ้นบวก7 2ดวงสุดท้าย 1,000M อ่ะรับรางวัลผู้จัดการเผื่อได้ของดีแต่ดูสภาพแล้วไม่น่ารอดไอตอนแรกนั้นผมก็จะเก็บตังค์ไปซื้อซัวเรสแหละแต่ทว่าตังค์มันยังไม่พอแล้วก็ไหนๆก็ทำคลิปแล้วด้วย ก็จะมาสานต่อโปรเจกต์เลยแล้วกันกับลาสันบวก5มาดึงออกมา แล้วมาดูเงินจากการแลกเชลและเล่นกิจกรรมสักหน่อยแล้วกันนะตอนนี้มีอยู่ 85,000 ดูซิว่าถ้าเปิดหมดแล้วเนี่ยจะพอหรือเปล่านะ โอเคเราได้เพิ่มมาอยู่ 15,000 โดยประมาณนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 100,000 M ละคือตอนนี้ถ้าผมเอาเงินนี้ไปซื้อโซเรสน่าจะได้แล้วล่ะน่าจะมีคนขายอยู่ แต่ผมไม่เอา <laughs> ผมว่ามันไม่สนุกเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาทำโปรเจกต์ลาสันแล้วกันอ๋อนี่มีการ NTG ด้วยข้างล่าง ขอแบบเบิ่มๆหน่อยเว้ย โอ้โห LH เบอร์ 7 โอ้โหขาประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมริยาดมาเลส <laughs> ฝรั่งเศส ค้ำๆแบบนี้ พาทริกวิเอร่านะ กัปตันอาร์เซนอลเนาะอะไรตีบวกเยอะแยะนะช่วงนี้ <laughs> สเปนว่ะ กาเลสปูโย107เลย แจมอยู่ อุ้ยสหรัฐอเมริกา โอ้โหคิดถึงลาลาสเลยฮะ แบรดลีย์ EBS 21 ขอบวก7หน่อยโว้ย เบอร์ 2 โปรตุเกส 300M <laughs> บวก6บราซิล เนม่า โอ้ย107เลยเว้ยเนม่า เชลซีไม่มา เป็นเดปาย102โอ้โหราคาลงหวบๆเลย ลุ้นไอคอนกันหน่อยฮะ มาเป็น EBS เบอร์ 9อ่ะ มาริโอบาโลเตลลี่แน่นอนทรงนี้เรียบร้อยน่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะ ลุ้นไอคอนอีกใบฮะไม่ได้ เบอร์ 11 ตำแหน่งกลางรุกด้วยนะปีนี้นี่ครับ ยังไม่เคยเล่นเลยปีนี้ลุ้นบวก7กันหน่อยครับ95เลยนะอันนี้น่าจะได้จากกิจกรรมมาเป็น LH ว่ะเบอร์ 11 ด็อกบา ขอด็อกบาบวก7ได้ปะ โอ้โห มาไม่สุดอีกแล้วเกือบรวยแล้วครับ 25 VTR เบลเยียม มารุยานหัวฟูเฟอร์ไลนี่ครับโอ้โห107มันก็ทรงดีอยู่โอ้โหตรงนี้ก็บวก7เหมือนกัน ก็ ใช้ได้นะ stat สูงอยู่ เป็นกัปตันเฮ้ยโอ้โหธงเหมือนจอร์จเบสเลยอะ ดาวิส ใครไม่รู้มาบวก5ครับ97 3ปีเทพๆเลย เป็น EBS มาเบอร์7หรือเปล่า อุ้ยแต่ โอ้โหมาโก้ร้อยเหรอ เอ้ยบาสเตนชวายสไตเกอร์ มันต้องอย่างนี้อะนะ11,000ไอคอนจีนแดง สักทีถือว่า <laughs> เดินเลย <laughs> ไม่รู้ใครด้วยอีกสักใบไปไอคอนจีนแดงโอ้โหไม่ใช่ไอคอนและเป็นเบอร์10ฮอลแลนด์ เดนิสเบิร์กแคมป์ ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยนะอิตาลี โอ้โหซามบรอต้านะ ไม่เคยได้ไอคอนเลยอะการ์ดพวกเนี้ยโอ้โหเป็น BOE นี่เราเปิดการลุ้นไอคอนรัวๆเลยนะแต่ว่ายังไม่มานะโรบินโกเซน <laughs> สงสัยมันจะไม่มาจริงๆอะนะวันนี้ บ้าเอ้ย โอ้รามอสคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งมาอีกแล้ว EBS เบอร์7โอ้ข้ามเลย 104อะไรชั้นดี มาอันนี้ ลุ้นบวก7แบบเกือบจะเน้นๆ โอ้โหสเปน ปีกซ้ายด้วย โนริโต้ ก่อนที่จะไปเปิดการ์ดบวก8ของจริงขอเปิดเช่าก่อนแล้วกันนำร่องไป บราซิล โอ้นี่ชาวลิวัลโดนะ ปีนี้ก็ไม่ใช่เป็นปีที่ดีที่สุดแต่บวก8ก็น่าเล่นอยู่ สำหรับลิวัลโด 40,000M เท่านั้นมากับเวรอนเอาละครับมาเปิด rate ต่ำที่สุดนะ85นี้ได้จากนอตทาเจีย BOE ยูเครนปีกซ้าย โอ้มาลอสไหนวะเนี่ย <laughs> บวก7มา85อีกใบเบิ่มเบิ่มสักทีวะ BOE อีกแล้วเบอร์14โอโครเอเชียกองหน้า โอ้ยบวก8แต่ stat 100เดียวเรียกได้ว่าฟอร์มเดียวกับคลิปที่แล้วเลยนะเนี่ย โอ้โหต่อเนื่องกันเลยครับ rate 90ลุ้นบวก8จัดไปไฟกระพริบ BOE อีกแล้วเหรอ ใบนี้โอ้โหเอเชียกองหน้าอีกแล้วเหรอ นี่ อย่างเกลือ เอาละ 3-8 <laughs> ลุ้นยากนะแต่ rate ดี โอ้โหมาที่ปีอัพ ดีไหมเนี่ยฝรั่งเศสว่ะแบ็กซ้าย โอ้โหเหลือเชื่อ ราคาทำไมมันสูงขนาดนั้นไม่ได้ stat 94เองอะมันเป็นไรวะปีนี้ bug เหรอขอ8อีกสักตัววะ LH เบอร์14โอ้โห กองหน้า โอ้ เอาละได้เวลาจบคลิปนี้กันละหนุ่มๆใบนี้สุดท้ายใบแห่งความหวัง และเราจะไปตีลาสันกัน ด้วยทั้งหมดที่เรามีเราจะ all in เข้าไปเลย เพราะฉะนั้นใบนี้ขอแพงๆไว้ก่อน เผื่อว่าตีแล้วมันไม่ติด 3 2 1 จัดไป ขอเป็นปีฮอตไว้ก่อน ปีฮอตไว้ก่อน ปีฮอตมาเบอร์7ฝรั่งเศสโอ้โหโลแบบปีแรกไม่น่าแพง 6,000 <laughs> เขาน่าจะเป็นหนึ่งในอะไหล่แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> ชัวร์เอาล่ะมาดูผลประกอบการ 3,000 บาทเรานะฮะ แพงสุดน่าจะบาสเตียนชวายสไตเกอร์ปีแลด โอ้หลายๆตัวน่าจะขายยากอยู่นะพวกบวก7บวก3ตัวแบบราคาเวอร์ๆเนี่ย มาสงเคราะห์คนนี้ก่อนแล้วกัน มาลอส จัดไปเลยไม่ต้องลีลา อุ้ย ติดเฉย <laughs> สักแต่101ก็ยังไม่เยอะอยู่ดีนะครับ มา โคเอเชียบ้าง จัดไปแบบไม่ต้องลีลาเหมือนเดิมเผื่อจะติด <laughs> เรียบร้อย อีกสักตัวแล้วกัน ริยาดมาเลสนี่มา2คลิปแล้ว จัดไปแบบไม่ต้องลีลา เผื่อจะติด โอ้โห จริงๆตัวนี้ก็หวังนะ โอเคมา ลาสันขึ้นบวก4ขึ้นบวก4ให้ได้ก่อน ถ้าบวก4มาเนี่ยลุยต่อแน่นอนแต่ถ้าแตกเนี่ยเราน่าจะเซ็งหน้าดูจัดไป จังหวะนี้ ถ้า4มากูไปต่อ มาแล้ว มา จะตีตำนานมันต้องใช้ตำนานนี่แหละ อันนี้คืออะไรป้องกัน ใช้ได้ไหม มันทำอะไรได้บ้างผมไม่เคยใช้เลยอันเนี้ยคืออะไรอ่ะผมว่าป้องกันไว้หน่อยก็ดีเผื่อได้อีกรอบนึงว่ะ เผื่อแตกมันจะได้ ไม่ต้องขึ้นบวก4ใหม่ แต่ขอให้ติดไปเลยดีกว่า จัดไป ลาสัน บวก5โอ้โห เอ้ยนี่ไงมันกำลังป้องกันใช่ไหม เหลือบวก4เท่าเดิมนั่นไง โอ้แต่เสียดายนะโอ้ลงทุนไปเยอะมากนะเมื่อกี้ มา แก้มืออีกสักหนึ่งครั้ง ถ้ารอบนี้มันไม่ได้เนี่ยเอาเดี๋ยวนะ ได้ไหมมันใช้ได้ไหมอันนี้อัปเกรดซ้ำใหม่ มันก็น่าจะได้นะ โอเค มา รอบนี้มันต้องมาแล้วล่ะเพราะถ้าไม่มาเนี่ยน่าจะต้องห่างกันสักพักนะสำหรับเกมนี้ หัวร้อนว่ะ มัน คืออัปเกรดซ้ำใหม่นี่คือยังไง หรือมันต้องตีแตกก่อน ก็ไม่รู้ว่ะแต่หัวร้อนแล้วตอนนี้ รักจริงถึงอยากได้ ลาสันมาให้หน่อย โอ้โห คือถ้ามึงไม่มาที่กูน่าจะลบเกมไปแล้ว ให้ตายเถอะ คือแตกไป4รอบถ้ากูเก็บตังค์ป่านนี้กูได้มานานแล้วแต่คือก็อย่างที่เคยบอกนะว่าโปรเจกต์นี้เราต้องตีเองมาจนได้ในรอบที่5กูจะบ้าตาย ก็สำหรับคลิปนี้ร้อนนิดนึงหมดตังค์ไปเยอะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่จอนด้วยแล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเก่งขนาดไหนบวก5ก็ฝากติดตาม FANPAGE ลิงก์อยู่ด้านล่าง สำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย